สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องโช้คไฟฟ้าของคาร์บูเรเตอร์รถมอเตอร์ไซค์พวก Honda Click Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ Nouvo Elegant Carbu Mio หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Carbu อะไรที่ที่เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ผมจะให้ความรู้ว่ามันบันทำงานยังไง มันแตกต่างจากโช้คใส่ยังไง โดยผมจะแบ่งเป็น สี่ อี พี ครับ อี พี ก็คือแต่ละหมวดหัวข้อเลย คือการสังเกตความเสียหายคือ อี พี นี้ อี พี แรกเลย แล้วก็การทำงาน ทำงานยังไง ทำงานได้ยังไง มันทำงานเป็นแบบไหน แล้วก็ทำงานแบบว่า ก็ ทำงาน คือว่ามันทำงานแตกต่างกับเออโช้คใส่ยังไง ยังไง ยังไง ผมจะแบ่งเป็นช้อยๆๆไป คือผมที่แบ่งแบ่งนี่คือว่าผมต้องการให้คลิปมันอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีเงี้ย ไม่ให้เกินเงี้ย เพราะว่า ได้ไปดูไม่น่าเบื่อครับ บางทีใครไม่อยากจะรู้ ไม่อยากจะรู้หัวข้อนี้ก็อาจจะไปดูอีก อี พี นึงก็คือไปดูอีกหัวข้อนึงบางคนต้องการรู้เงี้ย แล้วก็ผมอัด อัดอยู่ในคลิปเดียวมันยี่สิบสามสิบนาทีเงี้ย ใช่ป่ะ คนที่ว่าเขาต้องการดูเนื้อหาแบบว่าเออ เนื้อหาเฉพาะเจาะจงเงี้ย เขาก็ต้องมาเลื่อนหามาเลื่อนหา แต่ผมก็คือว่าแบ่งให้เลยดีกว่าว่าเออ ใครอยากรู้ความรู้ในในชุดไหนจุดไหนของระบบมันอย่างเงี้ย บางคนไม่อยากจะรู้ทั้งหมดหรอก บางคนเขารู้บ้างแล้วแต่เขาอาจจะขาดเล็กๆน้อยๆเงี้ยเป็นผมเงี้ย ผมเอาตัวผมเป็นเกณฑ์ไง เวลาผมดูคลิปเงี้ยผมก็จะเบื่อ เวลาต้องไปนั่งดูทั้งหมดเงี้ย ทั้งที่เรารู้เกือบหมดแล้ว เราขาดอีกนิดเดียวแล้วที่เราจะรู้จนครบทั้งหมดอย่างเงี้ย ผมก็เลยทำเป็นแบ่งเป็นข้อข้อข้อแบ่งเป็นช้อยไปเลยว่าไปดูกันเอาเอง ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ว่าจะสังเกตเป็นยังไงว่า โช้คเอ้ยโช้คไฟฟ้าของคุณเนี่ยมันมีปัญหาหรือยังหรือมันยังสมบูรณ์ดี ไปไปดูกันเลยครับ มา การเช็คว่าโช้คไฟฟ้าของคุณอยู่ในสถานะพร้อมใช้งานไม่ผิดปกติแบบง่ายที่สุดแบบที่ว่าเช็คจากตัวรถตัวคาบูได้เลย เวลามันอยู่ที่คาบูนะ มันจะแปะอยู่ข้างคาบูเนี่ย ง่ายๆเลยครับ แค่คลายน็อตตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยตีเช็คเนี่ย คลายออกไปเลย แล้วก็ดึงนี้ออกมา ขั้นตอนต่อไปคือ การดึงนี้ออกมาครับ ปกติถ้าเกิดว่ามัน ปกติของมันอะเวลาเราดึงออกมาเนี่ย มันจะสามารถดึงออกมาได้ทั้งยวง แต่อาการนี้คือมันไม่ปกติแล้ว มันมีการติดค้างฝืดล็อก เนื่องจาก อายุการอายุของคาบูที่มันนาน อาจจะมีการแบบว่า รถจอดนาน ไม่ค่อยได้ใช้งาน ชิ้นส่วนมันไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรพวกเนี้ย อ่า พอพอมันอยู่ที่ก็อยู่กับที่นานๆเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการติด นะฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าติดแบบมันดึงออกมาไม่ได้ ก็คือระบบการเลื่อนข้างในของมันเนี่ยไม่สามารถทำงานได้แล้ว แล้วขึ้นอยู่กับว่า มันติดในจังหวะไหนอยู่ตอนนี้ อาจจะติดในจังหวะปิดอาจหรือว่าจะติดในจังหวะเปิดโดยที่ มันไม่สามารถ ไปปิดโช้คได้เวลาที่มันจะทำงานหรือ มันติดอยู่ในจังหวะที่ปิด ก็โชคดีไปคาบูคุณก็ยังทำงานได้เหมือนเดิม จะไม่มีอาการน้ำมันหนาจะไม่มีการสะดุดไม่มีการหัวเทียนบอดแต่ถ้าเกิดมันค้างมันล็อกอยู่ในจังหวะที่ว่าเปิดอยู่เปิดโช้คก็จะเหมือนคุณเปิดโช้คขับตลอดเวลา เหมือนคุณขับพวกเวฟหรือขับฟีโน่พวกเนี้ยแต่คุณง้างโช้คอะเปิดโช้คขับตลอดเวลา รถคุณก็จะมีการกินน้ำมันเครื่องเดินไม่นิ่งเครื่องโยนเครื่องเดินหนักควันดำ หัวเทียนบอดง่าย หัวเทียนดำเขม่าเยอะเพราะว่า มันมีการจ่ายน้ำมันที่ว่าเพิ่มเข้าไปก็คือการเปิดโช้คเนี่ย อ่าโช้คไฟฟ้ามันคือการ ทำงานของระบบไฟฟ้าระบบโช้คอะเดี๋ยวจะมารายละเอียดกันต่อครับว่ามันทำงานกันยังไงเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู